Ramus Gaming สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเกม Monster Hunter World และช่วงนี้ก็มีอีเวนต์หรือเทศกาล Sizzling Spice นะครับ ก็สำหรับใครที่พลาดอีเวนต์เก่าๆ ก่อนหน้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ภายในช่วงนี้นะครับ และอีเวนต์ใหม่มีอะไรและทำยังไงบ้างเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอีเวนต์นี้เขาจะให้ชุด layer ของ Pookie ที่มีชื่อว่า Exotic มาแบบฟรีๆนะครับชุดแรกที่ควรจะทำนะครับ นั่นก็คือชุด Passion นะครับ ก่อนอื่นให้เราไปคุยกับ Resources Manager นะครับ แล้วเราจะได้ Quest Limited มา หลังจากที่เราเคลียร์ Quest Limited ได้ครบแล้ว เราจะได้ตั๋ว Sizzling Spice Ticket นะครับ แล้วเราก็นำไปแลกเป็นชุดเกราะ Passion ครับผม เมื่อเราได้ชุดเกราะ Passion ครบแล้วให้เราใส่ชุดเกราะ Passion เนี่ยในการทำ Quest ต่างๆนะครับ แล้วเราจะได้ตั๋ว VIP นำไปแลกเป็นชุด Layer ครับผม สำหรับ Quest Event อันแรกนะครับ จะมีชื่อว่า Fetching the Light Pearl ซึ่งก็แค่ลงไปเก็บไข่มุกใน map Coral Highland ครับผม แล้วเราก็นำมาแลก layer ส่วนหัว Fox Kelpie หรือหัวแพะครับผม ถัดมาเป็น quest 2ดาวที่มีชื่อว่า Camouflage ครับผม quest นี้ก็แค่ลงไปตี Rathian Master Rank เราก็จะได้ตั๋วมาแลก layer ส่วนหัว Aptonoth ครับผม quest ถัดมาจะเป็น quest 3ดาวที่มีชื่อว่า Seeing is Believing ครับผม quest นี้เราจะต้องลงไปตี Tigrex ใน Arena ซึ่งเราจะได้ตี Tigrex ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดครับผม หลังจากนั้นเราจะได้ตั๋วมาแลกอาวุธของ Dual Blade นั่นก็คือ Strong Ale และเราสามารถอัปเกรดมันได้ให้เป็น Master Ale ครับผม และนอกจากนั้นมันเป็นอาวุธที่แปลกมากๆ ซึ่งมันสามารถทำสถานะได้ 2 แบบนั่นก็คือชาและหลับครับผมถัดมาเป็น quest event 6ดาวที่มีชื่อว่า Don't Forget the Earplug เราจะต้องลงไปตีเหยียนการูก้าใน Arena แล้วเราจะได้ตั๋วมาแลกเป็น layer ส่วนหัว ซึ่งเป็นหูกระต่ายครับผม ถัดมาเป็น quest 6 ดาวเช่นกันที่มีชื่อว่า Monkey Business หรือเรื่องของลิง เราจะต้องลงไปตี Furious Rajang ใน map Hall Frost สำหรับ quest นี้ผมก็แนะนำให้เอาปืน Sticky ไปยิงนะครับ มันจะง่ายขึ้นมากๆ แล้วเราจะได้ตั๋วมาแลกเป็น layer ส่วนหัว Gold Spring Macaque นะครับ หรือก็คือลิงทองคำเกาะที่หัวนั่นเอง ถัดมาก็ยังเป็น quest 6 ดาวนะครับ ที่มีชื่อว่า The Naked Truth ซึ่ง quest นี้มันจะให้เราลงไปตีชาร่าอิชว l ดาแล้วเราจะได้ตั๋วมาแลกเป็นชุด layer ที่มีชื่อว่า Innerwear ครับผม Innerwear จะมี 2 แบบนะครับ นั่นก็คือ Alpha และ Beta ลักษณะเป็นชุดชั้นในเหมือนตอนที่เราไม่ได้ใส่ชุดเกราะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ตัว Sizzling Spice และ Summer Twilight ที่เราได้จาก Limited Bounty Quest เนี่ย เราสามารถนำไปสร้างเป็นชุดและอาวุธ Aloha และชุด Poké Set ของ Palico ครับผม และนั่นก็คือทั้งหมดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในอีเวนต์ Sizzling Spice นะครับสำหรับใครที่พลาดอีเวนต์เก่าๆไปก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้ใน Ramus Gaming Discord นะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description ให้ครับผม ถ้าหากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า Ramus Gaming สวัสดีครับ